การที่จะเปิดการท่องเที่ยวโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเชียงคานนะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็เป็นนโยบายที่ทางกระทรวงมหาดไทยโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับก็ ให้นโยบายมาว่า ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยนะครับจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองในการที่จะ นำพานะครับ ชีวิต แบบปกติสุขที่เราเคยเป็นอยู่นะครับคือความให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีให้ได้เหมือนอย่างเดิมให้ได้เนี่ยกลับมาให้ไวที่สุดก็จึงมอบหมายเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้กับผู้ว่าวันนี้ เมื่อเช้ามีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อในการที่จะเตรียมการในการที่จะเปิดจังหวัดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเราก็เลยมีความจำเป็นที่พอได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารมาปั๊บเนี่ยนะครับก็เลยเอาเอาเป้าหมายหลักที่เราจะต้องทำเป็นแห่งแรกในจังหวัดเลยนั่นก็คืออำเภอเชียงคาน ก็เลยให้ทางอำเภอเนี่ยนัดหมายผู้ประกอบการนะครับสามประเภทในจังหวัด เลยอำเภอเชียงคานเนี่ยประเภทที่หนึ่งคือผู้ผู้ประกอบการในด้านที่พัก สองร้านอาหารสามก็คือ ร้านขายของที่ระลึกทั่วๆไปรวมถึงหาบเร่แผงลอยต่างๆที่อยู่บนถนนคนเดินด้วยมาพบกัน เพื่อที่จะมาให้รับรู้รับทราบว่าเราจะต้องทำกันแบบไหนอย่างไรนะครับในการที่เราจะเปิดจังหวัดของเราครับซึ่งในหลักการแล้วนะครับก็คือในเรื่องของการเตรียมการนะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวว่าการเตรียมพร้อมของพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการ ทำ Universal Prevention ให้กับผู้คนนะครับในพื้นที่ทั้งหมดเลยเนี่ยจะต้องให้ความเข้าใจแล้วก็ทำ Universal Prevention ให้ทุกคนให้ทั่วถึงให้ได้การที่สองเลยก็คือการเตรียมการของพื้นที่ในการ ปูพรมในการฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะในเขตเทศบาลตำบลซึ่งเป็นพื้นที่หลักเลยเนี่ยจะต้องทำให้ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวให้ได้ รวมถึงได้มีการพูดถึงว่าในสถานประกอบการต่างๆนั้นเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับโรงแรมจะต้องทำแบบไหนทำอย่างไรร้านอาหารจะต้องทำแบบไหน อย่างไรนะครับแล้วก็รวมถึงร้านค้าขายทั่วไปด้วยโดยที่จังหวัดจะสรุปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็น เอส โอ พี ก็คือทำเป็น คู่มือในการปฏิบัติงานให้นะครับคู่มือในการปฏิบัติงานในการเปิดโรงแรมในการทำธุรกิจโรงแรมคู่มือนะครับในการทำร้านอาหารคู่มือในการค้าขายแม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นคู่มือคู่มือทั้งหมดนะครับเพราะว่าวันนี้คือโรคยุคใหม่โลกยุคใหม่ที่เราจะต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า ให้ได้อยู่กับไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้ได้เราจะต้องปรับตัวของเราให้มันเข้ากับวิถีตรงนี้ให้ได้จึงมีความจำเป็นที่ต้องมาพบปะพูดคุยกับคนเชียงคานทั้งหมดโดยเฉพาะผู้ประกอบการทั้งหมดว่าเราจะต้องเตรียมตัวกันอย่างไร